สวัสดีครับผม Kun Kun ครับ วันนี้อยู่ในเกม Marvel Snap แล้ว ซึ่งเราก็จะอยู่กับ deck Zoo เหมือนเดิม ซึ่งวันนี้ผมจะมาอธิบายอย่างละเอียดเกี่ยวกับ deck Zoo ของผม ส่วนพอส่วนตัวผมคิดว่า deck Zoo ที่ผมเล่นน่ะ มันต่างจาก deck อื่นนะ ที่ผมคิดไว้นะ ก็ส่วนใหญ่ก็จะเป็นการเล่นการ์ดหนึ่ง Energy เยอะๆ ปกติ deck Zoo บางคนเขาจะไม่ใส่ เออชานหน้ากันนะ เพราะว่าเขาจะไปเล่น deck Zoo เยอะๆแทนทีอย่างเดียวเลย แต่ผมจะใส่ชานหน้าด้วย เพราะว่าเอาอยัางไงผมชอบไปเล่น turn หกทีเดียวมากกว่า ซึ่งเอาไว้กันคิวมองเกอร์ได้ใช่ เพราะว่าหากว่าเราลงการ์ด Energy เยอะๆตั้งแต่เริ่มใช่ไหม มันก็จะทำให้เรียกยังไง ก็คิวมองก็จะทำ combo ของเขาได้ง่ายเหมือนกัน เพราะคิวมองก็เขาอาจจะอยากต้องการปาดตอน turn สาม turn สี่ turn ห้าอะไรเงี้ย แต่ว่าผมไปลงทีเดียว turn หกใช่ป่ะ ถ้าเขาอยากได้คุ้ม เขาก็จะโดนบังคับไปเล่น turn หกอ่ะ ก็จะดูทีละการ์ดเลย การ์ดแรก Sunspot ซึ่งการ์ดใน deck ส่วนใหญ่ของผมอ่ะเขาเน้นเน้นเล่นให้หมดมือนะ เพราะว่าต้องการให้เต็มพื้นที่ให้มากที่สุดใช่ไหมแล้วทำไมลงลง Sunspot มาก็เพราะว่าเอาไว้ใช้กับพื้นที่ลด Energy ของการ์ดทุกใบไง การ์ด Energy ของผมจะได้เป็นศูนย์ให้หมด Sunspot ก็จะเป็นเบิ่มๆ แล้วก็มีอีกอย่างหนึ่งนั่นก็คือ ผมจะเล่นการ์ดหนึ่ง Energy ให้เยอะๆที่สุดใน turn ท้ายใช่ไหม ดังนั้นหากว่า turn สี่ turn ห้า คาซาบูมาเวล หรือ turn สามอย่างเงี้ย ผมไม่ลงการ์ดใช่ไหม ผมก็จะได้ buff Sunspot ได้ อ่า ก็จะประมาณนี้ ต่อไป Ant-Man ก็จะ basic นะ หากว่าพื้นที่เต็มก็ได้บวกสามก็ deck Zoo พื้นฐาน แล้วก็ Squirrel Girl ก็พื้นฐานเหมือนกัน ก็เพิ่มกระรอก ก็ให้พื้นที่เต็มก็ไปเล่น turn หกนะ กับชาร์นาก็ได้ เพิ่มแบบพื้นที่ละสองเบิ่มๆ ต่อไปก็ Nightcrawler ผมอาจจะลง turn หนึ่งนะ ปกติถ้ามันขึ้นมือ ตอนเริ่มก็จะลงไปเลย turn หนึ่ง ก็เพราะว่ามันเขาเรียกว่ายืดหยุ่นทุกคน มันสามารถย้ายไปไหนก็ได้แต่ว่าพื้นที่ผมลงตอนนั้นน่ะ ผมต้องการเปลี่ยนอย่างเงี้ย ผมก็สามารถย้ายได้ มันมีความยืดหยุ่นที่ค่อนข้างสูง อ๋อ แล้วก็ Sunspot ด้วย ผมก็จะลง turn หนึ่งถ้าขึ้นนะ ต่อไป Zero ลบความสามารถการ์ดถัดไปที่คุณลง ก็มา combo กับไททาเนียกับอิโมนี่มอนะ ซึ่งก็จะลบความสามารถไททาเนีย หลังลงการ์ดใดก็ตามที่นี่จะสลับฝั่ง ก็เขาเรียกว่ายังไง ไม่ให้สลับไปฝั่งตรงข้าม ให้เราไม่ต้องคำนวณเยอะ แล้วก็อิโมนี่มอมี stat ที่โคตรโหด แต่ว่ามีความสามารถก็คือไม่สามารถลงได้หลัง turn สาม แล้วก็หลังคุณลงอิโมนี่มอเนี่ย ก็จะไม่สามารถลงการ์ดที่นี่ได้ และบางครั้งอ่ะ ถ้าหากว่าอิโมนี่มอผมขึ้นแต่ซีโร่ไม่ขึ้นอ่ะ บางครั้งผมก็จะลงอิโมนี่มอเหมือนกันนะ แบบ turn สามลงอิโมนี่มอ Ant-Man อิโมนี่มอ เอ่อ Sunspot อะไรเงี้ย เอาไว้คู่กันหรือ Ebony Maw กับ Ghost ก็ได้ ก็ใน turn หกเนี่ยอาจจะย้าย Nightcrawler ไปพื้นที่กับ Ebony Maw เอา Squirrel Girl เพิ่มกระรอกในพื้นที่ของ Ebony Maw หรือเอาชาหน้าเพิ่มพื้นที่ในของ Ebony Maw ก็ได้ ซึ่งก็ทำให้เราพื้นที่เต็มได้เหมือนกัน แถมได้พลังสุดเบิ่มๆของ Ebony Maw เข้ามาด้วย อ่า ประมาณนี้ ต่อไป Ghost คุณและคู่ต่อสู้ไม่สามารถลงการ์ด สี่ห้าหก Energy ที่นี่ได้ ซึ่งก็ผมเอามาเล่นกับ deck Zoo นะ เพราะว่า สี่ห้าหก Energy ของผมมีแค่สองใบใน deck เท่านั้นก็คือคาซาและบูมาเวล ก็เอามาเป็นการ์ดขัดศัตรูได้นะ ถือว่าค่อนข้างโอเคเลย ต่อไปโอโคเย จริงๆแล้วการ์ดใบนี้เหรอ มันใส่อย่างอื่นก็ได้นะ มันก็ไม่ได้เข้ากับ deck Zoo ขนาดนั้น มอบบวกหนึ่งพลังต่อสู้ให้กับการ์ดทั้งหมดใน deck ของคุณ ผมก็เอามาไง ผมจะเล่นการ์ดให้หมดอยู่แล้ว จริงแล้วมันใส่การ์ดใบอื่นได้นะ อย่างเช่น Armor อาจจะไปใส่สาม Energy ใบอื่นก็ได้อย่าง Bishop แต่ผมว่าผมก็เฉยๆ ผมก็เลยใส่นี้มา เพราะว่าผมไม่มี deck เล่นโอโคเยด้วยแหละ โอโคเยมันไม่มี deck เล่นของมันอยู่แล้ว ผมก็เลยใส่มาอยากให้มันมี deck เล่น อืม ต่อไปชาน่าเพิ่มการ์ดหนึ่ง Energy ในแต่ละพื้นที่ รวมถึงพื้นที่ที่ชาน่าลงด้วยนะ ไม่เหมือน Squirrel Girl อ่า โอเค ต่อไปคาซาก็พื้นฐาน deck Zoo บวกหนึ่งพลังต่อสู้ของการ์ดที่ทั้งหมด แล้วก็บูมาเวล ต่อเนื่อง บวกหนึ่งพลังต่อสู้ของการ์ดทุกใบของคุณที่อยู่ในสนาม มา โอเค ธานอสพูดถูก โอ้ deck ธานอสครับ deck ธานอสเหรอ คอยให้เขาเป็นธานอสทำลายก็พอ โอเค ซินเนสเตอร์ลอนดอน โอ้เขาลงแอนท์แมนเลย ถ้าอย่างนั้นเขาไม่น่า ไม่น่าใช่ธานอส อุ้ย พื้นที่นี้ผมไม่เคยเล่นแฮะ เขาไม่น่าใช่ธานอสทำลายนะ เพราะลงแอนท์แมน อะไรอะ หุบเขาเดอะแฮน หลัง turn ห้าชีวิตการ์ดที่ถูกทำลายในของคุณไปขึ้นมาที่นี่ ไม่รู้อะเล่นกันอะไรวะ ผมเยก่อนแล้วกัน ผมไม่ลงโคเยนะ มันจะเปลืองพื้นที่คาซากับคาซากับสปอตผม แล้วก็ผมกะจะลงไททาเนียตรงนี้ด้วย แต่ดูก่อน อิมูนี่มอร์มาเปล่า อิมูนี่มอร์ไม่มีครับ แอนท์แมน พื้นที่เต็มหมดสาม energy เลยเหรอ มานี้นะ เพราะเขา เขาเขาไม่ใช่ที่ทำลายแล้ว ผมก็ลงตามปกติได้เลย ผมเก็บแอนท์แมนไว้ก่อนแล้วกัน ซีโร่ไทเนียไทเนียอีกใบนึงก็จะโดนลบเหมือนกันใช่ไหม อู้เขาเอาเลยเหรอเนี่ย ลูกเคชกับไทม์สโตนครับ โอเคโอเคโอเค ทางนั้น turn สี่เขาจะมีพลังเจ็ด เขาจะลงการ์ดหก Energy ได้เลย โอเคคาซา โอ้เขามีแปดเลยเนี่ย ลงคาซาปูมาเวล ชั้นหน้าอาจจะไม่ต้องลงนะ ผมจะไปโถมหนึ่ง Energy แทน เพื่อจะหนึ่ง Energy ผมจะได้แค่สามใบเอง รวม Ant-Man ด้วย แต่ก็จะลงตรงนี้ได้หนึ่งอัน ไม่แย่ แต่ถ้าอีโมนี่มาอีกอาจจะต้องลงชานหน้านะ อู้เขาลงสามใบเลยเหรอ ก็โอเคแหละ เพราะเขาแปด Energy เลย โอ้บูมาเวล เขาคล้ายเด็กซูนะ เป็นเด็กซูของทานอส ลิตี้สโตน เด็กซู โอ้โห เขามีลูกเคสอะสภาพ แต่เขาพื้นที่จะเต็มเลยนะ โอ้โห ตรงนี้คือย่ำแย่มากทุกคน น่าจะไม่สู้แล้วนะตรงเนี้ย ตรงกลางไม่ได้สู้แล้ว แต่เขาลงได้การ์ดอีกแค่ใบเดียว ถ้าเขาลงซ้ายอยู่ ถ้าเขาลงกลางก็จะลงได้สองใบ เขาน่าจะลงกลาง ไม่ก็ข้ามเลย เขาลงไม่ได้ โอเคครับ เขาข้าม เปิดวาร์ปมา สปอตไปอีก ชนะไม่ต้องลง อุ้ย อีโมนี่ สภาพ เอาตรงนี้ สมมุติ อย่าให้มันไปซ้ายอ่ะ ผมอาจจะลง ลงนะเผื่อ เผื่อมันไปซ้ายอ่ะ หรือผมลงอย่างนี้ เผื่อได้อะไรที่ดีกว่า สควิดลอยเกิล เอาอย่างนี้ก็ได้ โอเค ไปซ้ายครับ แอนแมนซ้าย แอนแมนขวาดิ ไม่ใช่ซ้าย โอเค ฟับ อะไรอ่ะ อย่า อย่า อินฟินอต แต่เขาไม่น่ามี อินฟินอต นะ โอเค โอเค น่าจะได้สเปกตรัม เป็นเด็กสู้แต่เป็นมาแนวต่อเนื่องอ่ะ ไม่ไหวทุกคน โอ้โห เขาต่อเนื่องกี่ใบวะเนี่ย เขาต่อเนื่องโซสโตนพลังเจ็ดสภาพ ไม่ได้นะ ผมโดนไปลบไปสี่อ่ะ ตรงกลางอ่ะ สลับบอกอิมนี่มอไหม ดูสถานการณ์ไปก่อน ผมอาจจะไม่สลับ คอ อุ้ยได้ทำลายสภาพก๊อปมือจากฝ่ายตรงข้าม ดังนั้นข้ามไปก่อนครับ เผื่อเขาเขาน่าจะมีคิวมอง ถ้าเขามีคิวมองผมไม่น่าลงอิโมนี่นะ อู้ อู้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 ผมลงนี้ได้แล้วเนี่ย แต่ผมอยากเก็บอิโมนี่มอเอาไว้อะแบบซีโร่อิโมนี่มอไปเลย ซีโร่อิโมนี่เลย ผมจะเอาอิโมนี่ให้กลายเป็นฮัก แต่ถ้าเขามีชางฉีผมก็จบ แต่เดี๋ยวเขาก็มีคิวมองป่าอยู่ดีป่ะ อย่างนี้แหละ ซีโร่อิโมนี่ โอเค ไปเป็นฮักนะ ปั๊บปั๊บ โอ้โหก็ลอกอีก สลับซึ่งกันและกัน ปั๊บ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  หรือแล้วเขาไม่มีคิวมองใช่ป่ะ ผมสามารถเล่นการ์ดให้หมดตั้งแต่ turn สี่ turn ห้าได้ อู้ สภาพ แป๊บนึงนะ ผมเลยไททาเนียตรงนี้ เขาลงไททาเนียไปนั่น เขาลงไททาเนียไปนี่ ใช่ ผมลงไททาเนียนี่ได้เลยนะเนี่ย ลงไปก็ได้ กูคิดว่าเขามีคิวมองปะ เขามีสควิตลอยเกิลน่าจะมีคิวมองอยู่แล้วทุกคน ยังเก็บไว้ก่อน เขามีน้องกระรอกครับ แปลว่ามีโอกาสสูงมากเขาจะมีคิวมองแน่ๆ
มาพอแล้วเพื่อน
โอโคเยสภาพ ผมว่าผมลงเลยก็ได้ หรือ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  เก็บอันนี้ให้ชาน่าเพิ่มไหม เราก็ไปลง แล้วเดี๋ยวเราไปลง ค่อยไปลง ค่อยไปลงไททาเนียที่อื่น โอเค โอ้เขาเก็บคิวมอง turn หกเลยไหมเนี่ย
พูดมาพอแล้วเพื่อน
มา ปั๊บ ซันสปอตเหรอ ไม่ได้นะซันสปอตผมเล่นไม่ได้ ไม่งั้น ไม่ใช่สปอตคุ้มกว่าวะ ถ้า ซันสปอต ฟับ แล้วผม ผมก็ไม่ได้อยู่ดี ใช่ไหม หรือผมเหลือ ที่ให้ ที่ให้ซันสปอตผมบัฟ นี่บูบามิวไม่ใช่ซันสปอต ปั๊บปั๊บปั๊บ มันก็จะครบเต็มทุกที่พอดี แล้วก็จะมีที่ให้ซันสปอตผมบัฟด้วย แต่น่าจะแพ้นะ ดูจากทรง โอ้ นิมรอดกับเดท ครับ โอ้ เนบิวล่า จึงมาเดดพูล ไม่ไหวทุกคน สรุปทุกคนคิดว่าเขามีเดท ไม่ใช่มีเดท เขามีคิวมองไหม หรือว่าจะเขาจั่วคิวมองไม่ขึ้น โอเค ดูการ์ดสองใบครับ ยอดเยี่ยม ไหนขอเริ่มกันก็ได้ เอาปั๊บ โอ้ เขาจั่วมาหกใบแล้วนะ เขายังไม่มีหนึ่งจี้เหรอ เขาอาจจะไม่ใช่เด็กที่มีหนึ่งจี้เลยก็ได้ ลงกลางไป ไม่อยากชนะ ไม่อยากให้เขาจั่ว วูเบอรีน โอ้โห ทำไมได้ทำลายเจอบ่อยจังช่วงนี้ ต้องข้ามนะ
พูดมาพอแล้วเพื่อน
กดเด็กซูเท่ากับเจอเด็กทำลาย ถ้าผมลงคาซาเขาจะการันตีได้เลยว่า ถ้าเขามีคิวหมอกเขาจะเก็บลง turn หก ดังนั้นผมต้องเปิดหลังนะ เขาต้องลงกลางแน่ๆเลย ผมน่าจะแพ้กลาง เอาเขาไม่ลง ชูริเหรอ อะไรอ่ะ กาเล็กตัสเหรอ ไม่ ถ้าเขาชูริกาเล็กตัสจริงเขาต้องมี เออพ่อหนุ่มมังกรด้วย ลงไปเลย ทำไมเขามีชูริ อ๋อ นิมรอด นิมรอด เขาลงนิมรอด มา อะไร นิมรอด ใช่ด้วย ผมว่าเขาอาจจะเปลี่ยนโอโคเยเป็นอาร์เมอร์แล้วเนี่ย โอ้โห ช่วงนี้คือ เด็กทำลายทำไมมันเฟื่องฟูอะไรปานนั้นน่ะ ถ้าผม ถ้าเขาลงอะไร เขาจะลงคาเนต ถ้าสมมติเขาคาเนตทำลายตรงนี้ ผมแทบจะการันตีเลยว่าขวาผมชนะแน่ๆ อาจจะไปลงเดดล็อกและคาเนตตรงนี้ก็ได้ อู้ ถ้าคาเนตตรงนี้อีก ตรงนี้เขาก็จะมีนิมรอดอีก ดังนั้นกลางนิมรอดสองตัวผมแพ้แน่ๆ หนึ่งตัวหนึ่งตัว ใช่ไหม ตรงนี้ทำลายไป อ๋อ ตรงนี้จะมีไม่มีสักตัว ตรงนี้ไม่มีสักตัว ดังนั้นผมต้องชนะซ้ายกับขวาให้ได้นะ ใช้ได้แล้ว เพิ่มตรงนี้ ตรงนี้ ตรงนี้ ซีโร่ไทเนียตรงนี้ อันนี้เพิ่มกระรอกอีก โอเค ดีสุดน่าจะแค่นี้แหละ อู้ เขาไม่ลง อะไรอ่ะ เขาเล่นอะไรสองใบทุกคน โอ้ ฟินิกซ์ครับ เสกชูรี่มาเพื่อ โอเค พับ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  ผมนึกว่าเขาจะเล่น ผมนึกว่าเขาจะเล่นด้าน ด้านซ้ายกับด้านขวาไง แต่ไม่ใช่ทุกคน ไม่ไหวแฮะ อู้ทำไมไทเนียของพลังสิบเดี๋ยว อ๋อ ไม่มีความสามารถ นั่นมีเจ็ด แล้วบวกไปอีก อื้อหือ ถ้าอย่างนั้นผมทำยังไง ผมต้องลงอาจจะเปลี่ยนมาลงชั้นหน้าตรงนี้ แล้วไปลงไททาเนียตรงนี้ เดี๋ยวเดี๋ยว ขออนุญาต อาจจะมีการแก้ไขเล็กน้อย มันต้องเอาจริงๆนะเนี่ย อาร์เมอร์ ไม่ได้เอามากัน เอามากันตัวเองด้วยแหละ แต่ก็ส่วนใหญ่ที่ผมเอามาน่าจะเอามาจัดการกับพวกเด็กทำลาย เปิดตัวไม่มีผลเหรอวะ โหลงแอนด์แมนเลยก็ได้ถ้าเปิดตัวไม่มีผลนะ เพราะว่าเด็กผมต่อเนื่องก็มีไม่กี่ใบ ถ้าดูอาร์เมอร์น่าจะเป็นสี่พอดีป่ะ ลงเลยก็ได้ อาร์เมอร์ผมลงไหน ขวาดีไหม เพราะหาว่า Mister Dimension จะก๊อปพื้นที่อื่นนะ ซึ่งอาจจะก๊อป Nowhere ถ้าว่าเขาเล่นทำลายจริงๆเขาอาจจะต้องมารวมบังคับเล่นขวาเท่านั้น ก็ลงไปก็ได้ ไม่มีอะไรจะเสีย โอ้ ว่าคนที่จะต่อเนี่ย Daredevil งานหยาบที่เขา Daredevil ถ้าเขา Daredevil แล้ว Professor X น่าจะผมน่าจะจำเป็นต้องเล่นการ์ดเยอะๆตั้งแต่ turn นี้เป็นต้นไป คิดว่าเอา Ghost เก็บ Ghost มา เอา Ghost มา turn สี่ดีกว่า เพื่อกันโปรเอ็กที่ผมคิดว่าเขาจะลงโปรเอ็กตรงไหนผมก็จะลงตรงนั้นนะ เวฟเลย แต่เวฟเขาไม่เปิดตัวนี่หว่า นี่ไง Ghost ด้วยเปิดตัวผมเปิดทีหลัง ดังนั้นอย่าลงคาซานะเนี่ย Ghost ตรงนี้ เขามีโอกาสที่จะล็อกไหนได้บ้าง เขาเปิดก่อน แทนนี้นี่เลยไหม สมมุติเขาเปิดก่อนแล้วเขาลงนี่ เขาแทนนี้ก็อยู่นี่ ดังนั้นถ้าเขาพลังน้อยกว่าผมจริงๆ เขาจะไม่สามารถล็อกตรงนี้ได้ ใช่ เพราะแทนเนี่ยผมก็จะไม่ย้ายไปด้วย อย่างเงี้ย ตามนี้เลย แล้วเขาเวฟอะไรอ่ะ กาแล็กตัส เอาผมก็มีกาแล็กตัส สภาพ ไม่ เจสสิก้าจูน ทำไมต้องเจสสิก้าจูนวะ เขาส่องเลยครับ โดนแล้วนี่หว่า โดนตัวเองเล่นเข้าให้ ลงตรงนี้นะ แล้วซันสปอตลงมาเลยก็ได้ไหม ไม่ ไม่ต้องลง โอเคครับเขาส่องผม เขาล็อกกลาง โอ้ถ้าเขาล็อกกลางผมก็เสียหายเยอะเนี่ย อะไรวะ เก้าวิชั่น ไม่น่าไม่น่าใช่กาแล็กตัสแล้ว โอเค เอ้าโดนเองนี่หว่า ไททาเนียลืมคิดว่าไททาเนียตัวเองโดน จะย้าย น่าจะลงสปอตนะ Energy ดูทรงจะเหลือเยอะ ตรงนี้จะชนะได้ ห่างกันหก ซันสปอต ซันสปอตสี่ อันนี้อีกสามเป็นเจ็ดคาซาปั๊บซันสปอตไปอีกยังไงก็ได้ น่าจะได้ใช่ไหมหรือว่าเสมอวะ ซ้ายอ่ะ ดิดดูม โอเค ฟับอู้ชนะ โอเคครับ ได้เลย โหจะได้เล่นไหมเนี่ย อีโมนี่มอและเติมพื้นที่ให้เต็มอ่ะ แต่มารู้สึกช่วงนี้ได้ทำลายแพร่ระบาดหนักมาก เด็กซูค่อนข้างเล่นยากขึ้นเยอะ ขออนุญาตดู อู้ทานอสอีกแล้ว ขอให้ไม่ใช่ทานอสทำลายก็พอ ไทม์สโตนเลยเว้ยเฮ้ย ว่าเขากะเอาซ้ายอะ เทือนสองเขามีสามจี ต่อเนื่อง เหมาะกับเราเนี่ย ผม ลงมาเลยก็ได้ โอ้ถ้าเขาจะเต็มเทิร์นนี้เขาต้องลง อู้ เกือบเกือบเต็ม ยอนดูอย่า โอเคครับ อาร์เมอร์ อู้แต่เขายอนดูอ่ะ เขามีโอกาสได้ทำลายนะ งานหยาบแล้ว งั้นผมลง ลงยงยังไม่ลงไททาเนียก็ได้มั้ง น่ายังไม่ลงไททาเนียก็ได้ เอาแล้วผมได้ไหมเนี่ย โอเค ไม่ใช่นะ เขาไม่ใช่ทำลาย หรือเขาจะคิวมองวะ ว่าเขาไม่ยอนดูอะ ยอนดูทำผม สภาพ โอเค ผมได้เหมือนกัน ดังนั้น ประมาณนี้ อย่า อย่าคิวมอง ฟับบูมาเวลครับ โชคดีไป เซนติเนล คาซา ถ้าเขาซาขึ้นผมโอกาสชนะสูงมาก แต่ไม่ขึ้น ประมาณนี้ ตรงกลางจะว่าง อุ้ยนี่ turn ห้านี่หว่า ผมโถมเยอะ นึกว่า turn หกสภาพ งั้นตรงกลางผมจะว่างพอดีนะ แล้วก็จะมีการ์ดหนึ่งใบไว้สำหรับคาซาโดยเฉพาะ โอเค มา ปั๊บปั๊บปั๊บ ไททาเนียสวย อู้เขาต่อเนื่องโดนตบด้วยนั่นน่ะ คาซาปะเนี่ย เดวิลเดโดซอร์ โดยผมตบ ปะ โบบะ กลายเป็นศูนย์ เรียบร้อย ยอมแพ้เลยไหมพี่ โอ้ย โดนผมตบ คาซาปะ คาซากับสแนป จริงก็สแนปได้เหมือนกันนะเนี่ย สแนปเลยปะ เขายอมแพ้เลยครับ โอ้โห เอ็กโคอะ เอ็กโคเท่ากับ เดอะแบก เอ็กโคมาปุ๊บตบเรียบร้อย อาร์ ไอ พี อาร์ ไอ พี ดิวิโรซอร์วาเลียนใหม่ ก็มาครับ แค่นี้ ขอปิดคลิปไว้แต่เพียงเท่านี้ครับ ขอบคุณครับ บ๊ายบาย เออ แล้วก็อย่างหนึ่ง ไมค์ผม ผมใช้ไมค์ใหม่อะ ก็น่าจะดีขึ้นแหละ เดี๋ยวก็ไปดูกันตอนตัดคลิป สำหรับวันนี้ขอปิดคลิปไว้แต่เพียงเท่านี้ครับ ขอบคุณครับ บ๊ายบาย